สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี soonthornchai ครับ แล้วก็สวัสดีเชฟกระทะเหล็กของเราครับ คุณครูจำรัดจะมา นำเสนอเมนูสุดพิเศษนี่ก็คือเมนูอะไรครับผม
แกงเขียวหวานครับ
แกงเขียวหวานที่เป็นเมนูที่หลายท่านชื่นชอบ เบื้องต้นเลยก็คือ
ใส่
นำน้ำกะทิ
หัวกะทิประมาณ
หัวกะทิ
ครึ่งครึ่งกิโล
ครึ่งกิโลครับผม อันนี้คือเคี่ยวไว้แล้วนะครับเนี่ยภาพนี่ก็
เคี่ยวให้
เคี่ยวกะทิเสร็จก็เอาเครื่องแกง
หัวกะทิให้แตกมันนิดหนึ่งแล้วก็ใส่เครื่องแกง
อืม อ่าใส่เครื่องแกง
คั่วจนหอมเครื่องแกงหอม
นะ นี่ครับ ก็จะทำเยอะนิดนึงครับสามหม้อนะครับมีของอนุบาลแล้วก็ประถมหนึ่งสองสามแล้วประถมสี่ห้าหกครับผม กับโครงการอาหารกลางวันนะแล้วก็เป็นผลงาน มืออาชีพของเชฟของเรานะครับ กับแกงเขียวหวานเนาะอันนี้เป็นแกงเขียวหวานใส่อะไรบ้างครับ
ไก่ครับแกงเขียวหวานไก่ไก่
เขียวหวานไก่ใส่ฟัก
ครับ
กับมะเขือเนาะทำสองสูตร
แล้วก็มะเขือครับสอง
อ่า
พออนุบาลจะใส่ฟัก
อ่าอนุบาลจะใส่ฟักเพราะเขาไม่ค่อย
อันนี้ใส่ฟัก
ถนัดกับมะเขือเนาะ
ใช่
ส่วนปหนึ่งสองสามถึงสี่หกก็จะเป็น เอ่อ เป็นมะเขือครับผมนะฮะ ทานกับอะไรได้บ้างขนมจีนก็ได้เนาะ
ขนมจีนได้
อ่า
ข้าวสวยได้
ข้าวสวยร้อนๆมื้อเที่ยงนะครับเนี่ยฮะ อันนี้ก็ขั้นตอนแรกมาดูกันเลยก็คือนำหัวกะทิลงไปนะ ครึ่งกิโลครับ เคี่ยวพอแตกมันจากนั้นก็นำส่วนของพริกแกงนะพริกแกงเจ้านี้ถือว่าโอเคมากเพราะละเอียด นะบางเจ้าก็จะมีเรื่องของบดไม่ดีก็จะมีตะไคร้ครับ
แกงแล้ว
ชัดเจนเกินไปนะ โอเคฮะ
ข้าว เออเหรอ ถ่ายรูปยัง
เอานะครับเมื่อเคี่ยวได้ที่พริกแกงกับกะทิเข้าเนื้อกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ใส่น้ำตาลเนี่ยฮะ
น้ำตาลน้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนะครับ
น้ำตาล
จะเป็นน้ำข้นๆก็ได้เช่นกัน
อืม
อันนี้จะช่วยเรื่องรสชาติให้เข้มข้น อร่อยนะฮะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวไป ปริมาณเท่าไหร่ครับตอนนี้
น้ำตาลมะพร้าวก็ประมาณสามขีด
สามขีดครับผม ก็จะไม่เน้นให้หวานนะครับ ไม่เน้นหวานมากหวานเล็กน้อยนะฮะ
ประมาณ
อ่านะครับ เมื่อ สักครู่นี้เราก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปแล้วก็เคี่ยวดูสีสันนะสีเขียวมีกลิ่นหอมของกะทิกลิ่นของน้ำตาลนะแล้วก็เครื่องเทศนะฮะ เขียวหวานอร่อยอร่อยเป็นเขียวหวานไก่ สองสูตรที่มีใส่ ฟักกับมะเขือนะครับผม อ่านี่ก็เป็นฟักแล้วก็เลือดไก่นะครับผมแล้วก็มีใบอะไรครับตา
โหระพา
โหระพาเนี่ยเครื่องเทศของไทยเนี่ยสุดยอดมากต้องชื่นชมแนวคิดของคนโบราณโบราณนะครับที่สามารถนำสมุนไพรเนี่ย นำมาปรุงอาหารแล้วก็เป็นการช่วยดูแลเรื่องของสุขภาพนะครับหรือว่าทานผักให้เป็นยาเองนะครับเนี่ย ดีมากๆ สำหรับมะเขือครับเราก็ หั่นแบบนี้เลยนะครับ ก็แช่น้ำไว้
แช่น้ำเกลือเพื่อกันดำ
เพื่อ มีเคล็ดลับมาบอกครับก็คือถ้าไม่อยากให้มะเขือเป็นสีดำนะครับ ก็ให้ใส่น้ำเกลือลงไปนะก็แช่ไว้สักครู่หนึ่ง ห้านาทีถึงสิบนาทีก็ได้นะครับผมจะทำให้มะเขือไม่ดำ นะเวลาไปผัดนะครับสีสันก็จะดูสวยงามครับผม สังเกตนะครับว่าการเคี่ยวเครื่องแกง น้ำตาลมะพร้าวแล้วก็กะทิเนี่ย ได้พอดีก็สังเกตว่ามีการแตกมันมีมันใสๆออกมาแล้วก็พร้อมแล้วต่อไปเราก็จะทำการปรุงครับผมเนี่ย
ปรุงรสชาติเลย
ปรุงรสชาตินะมีอะไรบ้างครับที่ต้องปรุง
ก็มี
มีสิ่งแรกเลย อ่ามาดูกัน ง่ายๆเลย นี่เป็น
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว ประมาณ
สอง
สองทัพพี
ครับสองทัพพี
อืมฮึ
แล้วแต่ปริแล้วแต่ปริมาณที่เราแกงนะครับ
อ่าแล้วแต่ดูลักษณะของเครื่องแกงนะ อ่าดูน้ำแกงว่า มากน้อยขนาดไหนนะครับ อ่าต่อไปก็จะเป็น
ซอสปรุงรส
ซอสปรุงรสฝาเขียวครับผม
ฝาเขียว
อ่านี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
หนึ่งครับ
หนึ่งนะครับผม อ่าหนึ่งทัพพีนะครับผม
กันนะ
อ่าเมื่อกี้ก็ ใส่ไปแล้วครับก็เป็นอ่า ซีอิ๊วเนาะซีอิ๊วขาวแล้วก็
ซีอิ๊วขาว
อ่า
ซอสปรุงรส
ซอสปรุงรสฝาเขียวนะฮะต่อไปก็จะเป็น
ผงนัว
ผงนัวครับผมอ่าปริมาณ อ่ามาดูปริมาณนิดนึง อันนี้เชฟเชฟของเราก็จะรู้ปริมาณครับว่าทำมาบ่อยแล้วครับ อ่าประมาณเท่าไหร่ก็จะรู้เลยแล้วก็
ประมาณสองช้อนชา
สองช้อนชาหรือหนึ่งช้อนโต๊ะก็ได้ครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผงนัวใส่มากอร่อยมากใส่น้อยอร่อยน้อย
และหนึ่งช้อนโต๊ะครับ
อ่าไม่ใส่ก็ได้นะบางท่านไม่ไม่ไม่ทานผงนัวก็ไม่เป็นไรครับ อ่า นี่ครับสามหม้อนะครับกับเชฟมืออาชีพของเรา นะเราใส่เครื่องปรุงตามที่บอกไว้นะครับ อ่าปรุงไปพร้อมๆกันทั้งสามหม้อเลยนะฮะ ปริมาณที่ใช้นี่คือแบบ จำได้หมดแล้วครับว่าใส่เท่าไหร่รสชาติยังไงนะครับไม่ต้องชิมเลยนะครับต้องบอกเลย มีไม่ต้องชิมด้วยนะ วันนี้ก็พามาหลังครัวตรงนี้มาดูเบื้องหลังความอร่อยของเด็กๆ กับเชฟมือทองของเรา เนี่ย ต้องบอกความจริงว่าไม่ต้องชิมจริงๆครับ พร้อมเสิร์ฟเลยนะฮะ เขาเรียกว่าด้วยประสบการณ์นะฮะทำบ่อยๆ
น้ำปลาอย่าเพิ่งใส่เยอะ
อ่ะต่อไปก็ น้ำปลาจะไม่เน้นใส่เยอะนะครับมันจะเค็ม
เพราะว่ากลัว ต้องคอยชิมไปตอน
อ่าต้องมีชิมบ้างนะ
สุดสุดท้ายนะว่า
เพราะเด็กกลุ่มเป้าหมายของเราก็มี สามชุดนะ เด็กๆก็จะเผ็ดน้อยนิดนึงใช่ไหม ไม่เน้นรสจัดเนาะ นะฮะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็จะต้องเผ็ดแซ่บเข้มข้นประมาณนี้ครับ ของเด็กๆก็จะลด ลดความรสจัดลง ถ้ามีมะอ่ามะเขือพวงได้ใช่ไหม
ได้ครับ
อ่าถ้ามีมะเขือมะเขือพวงใส่เนี่ยจะเหมาะมาก แต่ต้องบอกว่าผักอะไรต่างๆก็ค่อนข้างจะยังมีราคากันอยู่นะครับก็ปรับ
ใช่
ปรับตามงบประมาณนะครับ แต่ว่าเด็กๆก็อิ่มอร่อยแน่นอนนะครับผม น้ำเริ่มเข้มข้นแล้วครับประมาณนี้นะครับ หม้อนี้ก็กำลังเดือดเลยครับเนี่ย อันนี้เป็นไก่ที่เราเตรียมไว้นะครับผม กี่โลครับผมเนี่ยมีตีนไก่แล้วมี
เจ็ดโลครับ
มีปีกไก่อะไรนี่เนาะ
ครับ
นี่ครับเจ็ดโลเจ็ดกิโลครับผม
เจ็ดกิโล ครับ
โลเท่าไหร่แล้วครับทุกวันเนี่ย
เจ็ดสิบห้า
อ๋อเจ็ดสิบห้าบาทครับผม ใส่ลงไปครับผม
เคี่ยวให้สุก
อ่า แล้วก็นำมาเคี่ยวให้เข้าเนื้อฮะแล้วก็รอจนสุกครับผม อ่าเราก็จะนำเนื้อไก่ที่เตรียมไว้นะฮะใส่ลงไปครับ แล้วก็คนให้เข้าเนื้อแล้วก็ทิ้งไว้จนสุกนะครับผม เพราะว่าเราได้ทำการปรุงแต่ก็ต้องมีการปรุงในขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็ใส่มะเขือแล้วก็ ฟักไปด้วยนะครับ นี่ครับ สีสันนะฮะยังไม่เรียบร้อยก็ยังน่าน่าอร่อยแล้ว จะสังเกตว่าของ เด็กเล็กนะครับอนุบาลก็จะสีสันก็จะ ไม่เน้นเผ็ดนะครับผมนะฮะ เด็กโตก็จะเข้มข้นนิดนึง นะครับดูสีสันครับ ครับก็
ก็เติมน้ำ
เมื่อเขาสุกนะครับ ถึงจะได้นำมะเขือหรือว่าเป็นฟัก ใส่ลงไปนะครับ ต้องให้เนื้อสุกก่อนนะครับ ต้องรอให้ เนื้อสุกก่อนครับ
เพราะมันเป็นไก่
อ่าหลายท่านก็สงสัยว่าสังเกตเนื้อสุกยังไงนะครับ ถ้าเป็นสีแบบนี้ก็คือสังเกตว่ากระดูกเริ่มจะโผล่อ่า สังเกตนะ ใช้เวลาเบ็ดเสร็จในการทำประกอบเมนูเนี่ย ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับผม หนึ่งหม้อเนาะใช่ไหมครับ
เฉพาะเนื้อไก่สุกนะอะไรใช้เวลานะครับ
อ๋อ เฉพาะเนื้อไก่สุกเนี่ยใช้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ สุกแน่นอน
เนี่ยแหละ มันจะเริ่มรอดออกมา
เอามาดูว่า เนื้อไก่สุกแล้วเนี่ยสังเกตยังไงครับ ถ้าบางคนดูไม่เป็นก็อาศัยเวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ
ครับประมาณนั้นแหละอย่างน้อยก็
อ่า อ่า
อันนี้จะเห็นว่าตัวนี้ยังไม่สุก
ยังไม่สุกเพราะว่ายังแน่นๆอยู่ยังเกาะอยู่
ครับ ใช่ที่สุกนี่จะจะเป็นแบบนี้ครับ
ถ้าสุกเนี่ยเขาจะพองๆออก แล้วก็จะเหมือนคล้ายๆจะร่อน
ใช่ใช่
แล้วก็เห็นกระดูกนะ
กระดูกมันมันโผล่ขึ้นมาเหมือนกับจะร่อนอย่างนั้นแหละมันว่า
อ่าเหมือนจะหลุดออกแยกกัน
ใช่
อ่า ดูตัวอย่างนิดนึง อันนี้คือยังไม่ บางชิ้นก็ใกล้สุกแล้วเนาะ ไก่ก็จะสุกง่ายหนึ่งเมื่อเทียบกับพวกเนื้อนะฮะ
ไก่ ไก่พันธุ์มันจะสุกง่าย มันจะเริ่มเห็นกระดูกเลยนะอย่างเงี้ย
อ่านี่ครับเริ่มมองเห็นกระดูกนะฮะ ประมาณนี้นะครับ
เนื้อมันจะหดเข้าไปนี่เลย
โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการเติม
เติมน้ำถ้าเป็นนั้นก็คือหางกะทินะครับ
อ่าเป็นหางกะทิแล้วนะครับ
ครับ
อ่า เพิ่มไปนิดนึง ชุด ชุดแรกก็จะเป็นการเคี่ยวน้ำกะทิ อ่า ให้เข้ากับพริกแกง
ครับ
อันนี้ก็เป็นการเติมสีสัน ให้มีความมันเพิ่มขึ้นนะ อันนี้ปริมาณที่ใส่ไปยังเท่าไหร่ครับ
ก็ หนึ่งกิโลครับ
หนึ่งกิโลเลยนะครับ อ่า ต้องมีรสชาติมันนะครับ
แกงเขียวหวานก็คือจะออกมันกับหวานครับ
จะออกมันมันหวานนะครับตามสูตรเลย
ครับ
อ่า เป็นเมนูของคนไทย
เค็มจะตามมาทีหลัง
อ่า ก็มีหวานมันเค็มนะครับผม อ่ะ ก็คน น้ำกะทิที่เติมไปเมื่อสักครู่นี้ให้เข้ากันนะ ดูสีสันจะประมาณนี้ครับผม อ่า นี่เชฟบอกว่าถ้าเนื้อขาวมานี่คือสุก
ถ้าไม่มีกระดูกให้ดูนะให้ดูจากสีสันของเนื้อมันจะเป็น
อ่า เราต้องมาสว่างสว่างนิดนึง
จะออกสี จะออกเป็นสี
ขาวๆนะฮะ
ครับ
อ่า นี่ครับ นี่สุกแล้วใช่ไหม
สุกแล้วครับสุกแล้ว
อ่า อย่างภาพนี้ชัดเลยครับ ถ้าสุกแล้วมีกระดูกติดเนี่ย กระดูกจะโผล่ออกมาแบบนี้นะฮะ
อันนี้คือสุกแน่นอน
สุกแล้วครับผม
ต่อไปก็เติมน้ำ
อ่ะ ต่อไปก็เติมน้ำแล้วก็ใส่ปนไปกับ
กะทิหาง
กะทิ หางกะทิ
เพราะว่าตัวนี้มันจะไม่มี ถ้าเราไปซื้อกะทิสดมันจะแยกหัวหางให้
อืม
แต่ตัวนี้เราจะเอาข้นขวดนี่เป็น
เป็นหางกะทิ
หางกะทิ แล้วก็รอให้เดือดแล้วก็ใส่ฟัก
อ่า เรารอให้เดือดนะครับ เดือดสักหนึ่งรอบ แล้วก็เติมฟักหรือว่าเติมมะเขือลงไปเนาะ อ่ะ มาดูกันแบบใกล้ชิดเลย ท่านที่กำลังมองหาวิธีทำแกงเขียวหวานให้อร่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นเมนูเขียวหวานไก่เนาะ เป็นเขียวหวานหมูได้ไหมครับ ได้นะ เขียวหวานเนื้อได้ไหมครับ
ได้หมด
ได้หมด ปลาได้ไหม ไม่ได้
ปลาปลามันจะคาวเนาะก็เละกลัวจะเละ
มันจะเละ อ่า
ต้องหาวิธีการว่า
เขียวหวานนี่ก็จะมีสองอย่าง มีประเภทเนื้อนะครับ เนื้อไก่ เนื้อหมู หรือว่าประเภทเนื้อ เนื้อวัวก็ได้นะครับผม อ่ะขั้นตอนต่อไปครับ
มัน
เมื่อเดือดได้สักครู่หนึ่งก็ใส่ฟักลงไป อ่า เราใช้ทัพพีครับ เนี่ยการหั่นให้สวยงามก็จะหั่นแบบนี้ครับ ดูวิธีการหั่นนิดนึงฮะ ท่านที่อยากจะทำเป็นเมนูสำหรับขาย อ่า เป็นแกงถุงก็ประมาณนี้ครับ แบบเปิดทุกเคล็ดลับในการทำแกงเขียวหวานให้อร่อยในคลิปนี้เลยนะ นี่ครับ คนให้เข้ากัน อันนี้ของอนุบาลนะครับ มันจะประมาณนี้ครับ ฟักต้องบอกว่าเป็นผักที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆนะครับ ต้มจืดหรือว่าแกงฟักอะไรเงี้ย รสชาติจะดี อ่า หม้อนี้ก็จะเป็นฟักนะครับ อ่า ต่อไปเป็นเด็กโตจะเป็นมะเขือนะครับ อันนี้ปริมาณในแต่ละหม้อเนี่ยเชฟของเราก็จะรู้นะครับว่าใส่ประมาณไหน อันนี้ก็ต้องเติมน้ำเข้าไปอีกนะครับ อ่ะ จากนั้นก็ คนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ปล่อยไว้เดือดสักครู่นะครับ จนกว่า มะเขือจะสุกนะครับ อันนี้มะเขือก็ผ่านการแช่น้ำเกลือมาครับ ก็จะไม่ดำนะฮะ ก็ดูสวยงาม น่าทาน เคล็ดลับง่ายๆ
รอให้เดือด ก่อนแล้วค่อยเติมน้ำตามต้องการ
อ่าจาก อ่าเชฟบอกว่ารอให้เดือด
ไม่งั้นมันจะดำ
แล้วค่อยเติมน้ำนะครับ อ่ะมารอสักครู่ครับรอให้เดือดครับ นะครับเมื่อเดือดได้สักครู่หนึ่งเราก็ขั้นตอนสุดท้าย อ่ะยังไม่ท้ายสุดอันนี้ก็จะเป็นการใส่ใส่เลือดลงไปนิดหนึ่งเติมสีสัน
สังเกต
อ่ามาสังเกตอีกจุดหนึ่งก็คือฟักสุกไม่สุกเนาะ
ฟัก สุกครับถ้าสุกมันจะใส่อย่างนี้เลยครับ
อ่าฟักจะใสนะครับจะไม่สีขาวขุ่น
ครับ
อ่าสังเกตที่ที่ไม่สุกก็จะไม่ออกสีขาวขุ่นหน่อยนึง
นะถ้าอย่างนี้คือที่เติมไปใหม่มันยังไม่สุก
อ่า อ่าโอเคครับเนี่ยสังเกตอย่างเงี้ยถ้าใสก็คือมันสุกแล้วนะครับวิธีการสังเกตง่ายๆ เพราะถ้าปล่อยนานก็จะเละเนาะ
ใช่
ถัดไปก็เป็นการใส่
อันนี้จะพอดี
ใส่เลือดลงไปครับผม เลือดไก่ เลือดหมูได้ไหมครับ
ได้ได้ครับ
ได้ แต่เลือดไก่เขาดีคือเขาจะรสชาติดีแล้วก็นุ่มนะครับ
ครับ
แต่เรื่องความอร่อยก็จะเป็นเนื้อเลือดหมู ก็ตามสะดวกครับเนี่ยสามารถประยุกต์ได้นะครับก็จะใส่เป็นเลือดไก่หรือเลือดหมู เลือดไก่ก็ ยี่สิบบาทได้กี่ก้อนครับ สี่ถึงห้าก้อน
สี่สี่ครับสี่
สี่ก้อนใช่ไหมอ่า อันนี้เราจะไม่คนมากนะครับเพราะว่ามันจะเละนะครับ
พยายามคนจากข้างล่าง
อ่าคนจากข้างล่างนะไม่ไม่ให้โดนเลือด อ่าเนี่ยเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะมามาแบ่งปันสำหรับ ท่านที่อยากจะ ประกอบเมนูแกงเขียวหวานนะครับ
หัวกะทิ
สุดท้ายแล้ว
ราดหัวกะทิ
อ่าปิดจ็อบ ด้วยหัวกะทินะครับผม
ประมาณหนึ่ง
อ่าจะจะสังเกตว่าจะมีอยู่สาม step step แรกก็คือเคี่ยวหัวกะทิ step ที่สองคือ
ใส่หางกะทิ
อาหางกะทิ step ที่สามคือใส่หัวกะทิปิดท้าย
หัวกะทิปิดท้าย
ปริมาณที่ใส่
ก็ แล้วแต่อันนี้ก็ประมาณสัก
สองสามทัพพีอ่า อันนี้เรียบร้อยจากนั้นก็นำใบอะไรครับ
ใบโหระพา
ใบโหระพามาโรยก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับ แกงเขียวหวานไก่ อันนี้เป็น แกงเขียวหวานไก่ใส่ฟักแน่อันนี้คือเรียบร้อยนะครับพร้อมเสิร์ฟนะครับผม อ่า
พอผักมันสลดก็ ปิดไฟได้เลยครับ
อ่าพอผักสลบก็คือผักมัน อ่า
โอเค
เริ่มจะสุกนะครับสักครู่หนึ่งแล้วปิดได้เลยนะตอนนี้สามารถปิดแก๊สได้เลย ครับผมเขียวหวานไก่ ใส่ฟักเรียบร้อยนะฮะต่อไปก็มาดู อ่าเขียวหวานเนี่ยเป็นมะเขือนะฮะ
อืม
อ่าตอนนี้ก็ต้องรอเขาเดือดสักครู่หนึ่งนะครับผม
นะดูดูดูตอนนี้เสิร์ฟแล้วนะ
เอาละ มาดูนะครับน่าทานขนาดไหนสีสันเนี่ยครับ
อันนี้
เนื้อไก่
ถ้าอยากจะให้ดี ก็ต้องมีพริก
หั่นพริกเฉียงหั่นเฉียงมาโรยหน่อยนึงอ่า
ครับ แต่อันนี้ของอนุบาลนะครับมันก็เลยไม่ต้องกลัวเผ็ด
ใช่ครับผมอันนี้ก็ถือว่าเผ็ดแล้วสำหรับเด็กๆนี่ครับน่าอร่อยมากครับ อ่ะนี่ครับโฉมหน้าของเขียวหวาน อ่าฟักแล้วก็ทานกับอะไรเหมาะที่สุด นี่ครับ พลาดไม่ได้กับขนมจีนอันนี้ก็ สองโลหรือเปล่าครับเชฟ อ่าหนึ่งโลครับผมเนี่ยฮะ พร้อมเสิร์ฟครับผมสำหรับ เขียวหวานไก่ใส่กับขนมจีนครับผม อ่ะเดี๋ยวมาทานด้วยกันครับผม ขอขอบคุณในทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมนะครับโชคดีมีชัยพบกันใหม่ ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
นี่ต่อไหม